คาถาอินหลงไหลจันทร์ พระคาถานี้นิยมใช้กันมาแต่โบราณ มีพุทธคุณด้านเมตตามหาเสน่ห์ เรียกคนรักกลับมา ให้คนรักรักเราคนเดียว ให้คนรักคิดถึงเราคนเดียว นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะอิฏฐีนะ พันทะมะทะโว โสมานะ กะริฐาโท โอม อิฏฐี อีหรือไอ้ จงมา ร้อนใจทนอยู่มิได้ มาหลงรักกูคนเดียว เอหิชัยยะ เอหิพะหูชะนา เอหิจงมา เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ นะอิฏฐีนะ พันทะมะทะโว โสมานะ กะริฐาโท โอม อิฏฐี อีหรือไอ้ จงมา ร้อนใจทนอยู่มิได้ มาหลงรักกูคนเดียว เอหิชัยยะ เอหิพะหูชะนา เอหิจงมา เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ นะอิฏฐีนะ พันทะมะทะโว โสมานะ กะริฐาโท โอม อิฏฐี อีหรือไอ้ จงมา ร้อนใจทนอยู่มิได้ มาหลงรักกูคนเดียว เอหิชัยยะ เอหิพะหูชะนา เอหิจงมา เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ นะอิฏฐีนะ พันทะมะทะโว โสมานะ กะริฐาโท โอม อิฏฐี อีหรือไอ้ จงมา ร้อนใจทนอยู่มิได้ มาหลงรักกูคนเดียว เอหิชัยยะ เอหิพะหูชะนา เอหิจงมา เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ นะอิฏฐีนะ พันทะมะทะโว โสมานะ กะริฐาโท โอม อิฏฐี อีหรือไอ้ จงมา ร้อนใจทนอยู่มิได้ มาหลงรักกูคนเดียว เอหิชัยยะ เอหิพะหูชะนา เอหิจงมา เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ นะอิฏฐีนะ พันทะมะทะโว โสมานะ กะริฐาโท โอม อิฏฐี อีหรือไอ้ จงมา ร้อนใจทนอยู่มิได้ มาหลงรักกูคนเดียว เอหิชัยยะ เอหิพะหูชะนา เอหิจงมา เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ นะอิฏฐีนะ พันทะมะทะโว โสมานะ กะริฐาโท โอม อิฏฐี อีหรือไอ้ จงมา ร้อนใจทนอยู่มิได้ มาหลงรักกูคนเดียว เอหิชัยยะ เอหิพะหูชะนา เอหิจงมา เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ นะอิฏฐีนะ พันทะมะทะโว โสมานะ กะริฐาโท โอม อิฏฐี อีหรือไอ้ จงมา ร้อนใจทนอยู่มิได้ มาหลงรักกูคนเดียว เอหิชัยยะ เอหิพะหูชะนา เอหิจงมา เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ นะอิฏฐีนะ พันทะมะทะโว โสมานะ กะริฐาโท โอม อิฏฐี อีหรือไอ้ จงมา ร้อนใจทนอยู่มิได้ มาหลงรักกูคนเดียว เอหิชัยยะ เอหิพะหูชะนา เอหิจงมา เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ